จริงๆว่า mock exam อ่ะมันสำคัญตรงที่ว่าเราอยากให้น้องอ่ะได้พลาดจริง
อืม
พลาดจริง
อืม
เจ็บจริง รู้จริง ในวันที่ไม่ใช่วันจริงคำถามน้องน้องถามว่าคุ้มไหมพี่ถามว่าคุ้มกับอะไร คุ้มกับเวลาที่น้องจะต้องซิ่วอีกหนึ่งปีไหม
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพบกับพี่น็อต TCASter นะคะ วันนี้มากับรายการเจาะลึกข้อสอบ และวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรามาตามล่าหาความจริงในหมวดของคณิตศาสตร์กันค่ะ แล้วเราก็อยู่กับตรงนี้เลยนะคะเอ่อฉายาของเขาของเขาเลย
ฉายาฉายาด้วย
มีฉายาที่ไปสืบทราบมาเป็นพ่อบ้านสอนเลขนะคะ พี่แท็ป OnDemand นะคะ เดี๋ยวยังไงก่อนอื่นก่อนใดก่อนเขาก่อนใครแบบใหม่แบบสับ
ครับ
ยังไงขอให้พี่แท็บได้แนะนำตัวเองหน่อย เพราะว่าน้องๆตรงเนี้ยเป็นฝั่ง TCASter บางคนอาจจะเอ้ยเรียน OnDemand หรือบางคนอาจจะเอ้ยอยากรู้จักผู้ชายคนนี้
อ๋อไม่รู้จัก อยากรู้จักผู้ชายคน
เออ
โอเคก็อย่างที่บอกไปพ่อบ้าน
สอนเลข
สอนเลข จริงๆก่อนจะเป็นพ่อบ้านสอนเลขเป็นพ่อบ้านใจกล้ามาก่อน
ก่อนยังไงคะ
อ่า ก็คือกล้ามากจนกระทั่งอยากกล้าต่อไป
เออ
<laughs> ไม่ไม่กล้าแล้วกล้าอยู่อยากกล้าต่อไป
เออเออนะคะเป็นสโลแกน
ก็ต้องบอกก็ชื่อพี่แท็บครับพี่แท็บเอ่อ A Level หรือพี่แท็ป OnDemand นี่แหละแล้วก็สอนเลขมาอุ้ยนานมากครับ
ครับ สี่ร้อยห้าสิบกว่าปี
สี่ร้อยห้าสิบปีประมาณไดโนเสาร์ได้แล้วประมาณ
<laughs> อุ้ยแต่นานมากจริงๆถือว่าพี่แท็บค่อนข้างมีประสบการณ์และเชี่ยวชาญมานานมากจริงๆ
ก็
เรื่องนี้
ก็เรียกว่าเรียกว่ารู้ว่าเอ่อน้องคิดยังไงแล้วก็คนออกข้อสอบในแต่ละยุคคิดยังไง
อื ม ค่ะ คือหมายถึงว่าคือรู้ไปถึงขั้นที่เป็นจิตวิทยาบวกไปแล้วนอกจากวิชาการเราแน่นอยู่แหละ แต่เราไปถึงจิตวิทยาแล้วนะว่าแบบคนออกจะออกตรงไหนที่เด็กเขาจะพลาด
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้แก่นคณิตศาสตร์มันไม่เปลี่ยน
อืมค่ะ
พี่น็อตคือจริงๆน้องๆหลายคนบอกอุ้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนคือคณิตศาสตร์คือคณิตศาสตร์อะ
อืมอืมอืม
บวกเลขมันก็คือบวกเลขอะ
ถูก
คูณเลขก็คือคูณเลข integrate ทุกอย่างมันไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่น้องชอบคิดว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนอ่ะมันคือน้องไปเขาเรียกไปเรียนแบบบางคนไปเรียนแบบผิดวิธี
โอเค
เช่นเน้นท่องจำไม่เน้นเข้าใจอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอโจทย์มันมีการเปลี่ยนเขาเรียก context
อืม
context ก็คือบริบทอ่าบริบท
บริบท โจทย์
เรียกว่าอย่างที่ว่าเอ๊ะมีแนวโจทย์ประยุกต์ใช่ไหม
ค่ะ
พอมันเปลี่ยนบริบทปุ๊บน้องเลยว่าวิแนวมันเปลี่ยน
อืม
อย่าลืมว่าแก่นข้างในมันเหมือนเดิมแต่มันเปลี่ยนหน้ากาก
คือทฤษฎีของมันนะเหมือน
ใช่
เหมือนเดิม ถ้าเราเข้าใจมันปุ๊บเราเปลี่ยนบริบทอะไรไปเนี่ย
ใช่ อย่างอย่างพี่น็อตพี่น็อตก็เรียนมา
ค่ะ ค่ะ
อ่าจบด็อกเตอร์มาถามว่ากลับไปเนี่ยยังไงสุดท้ายเนี่ยถามว่าตัวแก่นแก่นของมันมันเหมือนเดิม
ค่ะผม เหมือนเดิม
เปลี่ยนว่าพี่น็อตก็จะรู้สึกว่าหน้ากากมันเปลี่ยนใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถแยกหน้ากากออกได้ข้างในเหมือนเดิม
ใช่ โอเคนะคะ ก็เหมือนการถอดเสื้อผ้าของดิฉัน
เฮ้ย
อุ๊ย
ข้างในก็
น่ากลัวอย่าพูดถึงนะคะ โอเคพี่แท็บทีนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า น้องๆตั้งตารอแล้วเพราะคณิตศาสตร์ต้องยอมรับค่ะ feedback หลายคนก็จะบอกกันมาว่าเป็นวิชาที่น่ากลัว
อืม
เป็นวิชาที่ถ้าเลือกได้นี่รู้ไหมใน Google Search เลยนะ
ว่า
คณะไหนไม่ใช้คณิตศาสตร์คืออันนี้คือเป็นคือที่เขา search กันเยอะเพราะเด็กอะจริงๆอยากเข้าคณะที่ใช้คณิตแหละแต่เขามีความกลัว
อ่าอ่าอ่า เขากลัว
วันนี้จะมาทลายความกลัว
อืม
ลงเพื่อให้ทุกคนแบบเปิดใจหรือไม่รู้จะเปิดใจหรือกลัวกว่าเดิมก็ไม่รู้นะแต่ว่าวันนี้ยังไงพี่แท็บจะพูดความจริงกับเราแน่นอนนะคะโอเคมาที่เรื่องแรกกันเลยนะคะก็ต้องยอมรับว่าคณิตศาสตร์นะคะมันมีของปัจจุบันเนี้ยเขาจะเป็นวิชาชื่อ
ครับ อืม
A Level คณิตศาสตร์
อ่าโอเค
ซึ่งก็จะมีคณิตศาสตร์หนึ่งกับคณิตศาสตร์สอง
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันเคยเป็นวิชาสามัญมาก่อน
มันมีแพทหนึ่งมีสามัญหนึ่ง
อ่า เมื่อก่อนมันมี แพท หนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็มีสามัญหนึ่งสามัญสองอะไรแบบนี้
อ่าสามัญหนึ่ง สามัญสองอ่า ครับ
ต้องบอกว่าวิวัฒนาการของข้อสอบที่มันเปลี่ยนมาเป็น A Level คณิตหนึ่งคณิตสองตรงเนี้ยมันมีความต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนเพราะเด็กหลายคนกังวลว่าเฮ้ยพอมันพอมันเปลี่ยนไป A Level เนี่ยอู้มันจะว้าวมันจะ oh my god อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ
อืม เข้าใจ
ให้แถลงไขเรื่องนี้หน่อย
คือจริงๆถ้าน้องติดตามการศึกษามาครับต้องบอกก่อนว่ามันมีการเปลี่ยนชื่อไปหมดอย่างที่พี่น็อตบอกไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
แพทหนึ่งสามัญหนึ่งจริงก่อนหน้านั้นจำได้ไหมชื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ เอ
A-net O-net ใช่ไหม
อุ๊ยดิฉันเก่าอยู่พอสมควรนะ
อ่า ก่อน A-net ก็จะมี เอ็น หนึ่ง เอ็น สองอะไรคือมันมีหมด
อ้าย ซึ่งของพี่แท็บคือ
อ่าอย่าพูดเลยแต่มันจะยาวว่าจนน้องอาจจะไม่เจอนะอายุไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ค่ะ <laughs>
สุดท้ายสิ่งมันเปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนชื่อสนามสอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่บทคณิตศาสตร์อ่ะเซตก็คือเซต
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นซีด ไม่บอกบทใหม่คือซีด
<laughs> ค่ะ
ถูกป่ะตรรกศาสตร์ก็คือยังตรรกศาสตร์ไม่ใช่ตรรกสุไม่ใช่ตรรกแสด
ไม่ใช่ เออไม่ใช่ตะกะแสดเอออ่าไม่ได้นัดกันเออ
อ่า ฉะนั้นต้องบอกเลยว่าพอมันเปลี่ยนตัวสนามอะครับต้องบอกว่าบริบทอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนมาก
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันเปลี่ยนไปตามเรียกว่าวิวัฒนาการของยุคสมัยละกันเนาะคือถ้าแย่งจริงอะครับมันก็จะมีคำว่าเลขง่ายเลขยาก
ค่ะ อ่า
อ่าพี่น็อตก็เคยรู้อย่าง O-net เลขง่ายใช่ไหมอ่าแต่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
A-net ก็คือเลขยาก
ค่ะ
แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็น A-net กลายเป็นแพทหนึ่งสามหนึ่งอ่าเพราะด้วยความที่เขาอาจจะคิดว่าคนสอบหมอน่าจะไม่ต้องใช้แคลเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า
คนสอบวิศวะน่าจะใช้แคลลึกๆ
อ่าก็เลยจะแยกสนามออกจากกัน
เขา ก็แบบเออ ฉะนั้นถ้าน้องกลับไปดูจะเห็นว่าแพทหนึ่งกับสามหนึ่งจะมีความต่าง
อืม
ต่างกันตรงว่าแพทหนึ่งจะถึกกว่า
อืม
สามหนึ่งจะไม่ได้ถึกมาก
อืม
พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเขาก็จะว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเรียนเลขถึกขนาดนั้น
ค่ะ
เขาก็กลับมาคิดว่าจริงๆมันใช้เลขหนึ่งยุบรวมได้
อื
ฉะนั้นจะบอกว่าพอมันเปลี่ยนใหม่แพทหนึ่งสามหนึ่งมันก็ยุบกลายเป็นตัว
ม
A level ที่เป็นคณิตหนึ่งนั่นเอง
ก็คือจะไม่ได้มีหลายเลขและเมื่อก่อนมันจะมีจะสอบเลขแพทหนึ่งสอบเลขสามัญก็จะติวแยกกันหรือเตรียมตัวแยกกันอันนี้มันคือขมวดรวมเป็นเซตเดียวกัน
อ่า ใช่ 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 ใช่ส่วนถ้าเป็นเลขง่ายที่เป็นคณิตศาสตร์สองหรือว่า O-net มันก็แค่เปลี่ยนจาก
ค่ะ
O-net กลายเป็นสามัญสองและสามัญสองก็กลายเป็น
ค่ะ
A level หกสองคณิตศาสตร์สองนั่นเองฉะนั้นถ้าถามคือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันต่างมันเขาเรียกว่าต่างตัวชื่อ
A level สองโอเค ค่ะ
แต่แต่มันก็มีรายละเอียดบางอย่างที่ต่างเหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ยังไงคะ
การออกข้อสอบเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นถึกมากขึ้นให้พี่น็อตได้เห็นได้เห็นแบบ
อืม อา ค่ะ
สมัยก่อนแผ่นหนึ่งนี่โอ้โหแม่เจ้าต้องเริ่มแม่เจ้า
บรรทัดลงมา
คือ
ทำ
คือคะแนนจำได้เลยว่าเวลาเขาประกาศคะแนนเนี่ยจำได้ว่าปีแรกมั้งปีแรกหรือสองปีแรกเนี่ย น้องเขาได้คะแนนมาเนี่ยแม่ถึงกับปิดซอยเลี้ยงเลยนะ
เออ
น้องได้คะแนนจำได้ว่าตอนน้องได้แปดสิบ
อืมอืม
โอ้คุณแม่ดีใจมาก
ค่ะ
แม่บอกโอ้ยลูกฉันเก่ง
เออ
ปิดซอยเลย
เออ
มารู้ทีหลังเต็มสามร้อย
โลด โลด
คือพอรู้เต็มสามร้อยเนี่ยแม่แทบจะ <laughs> ล้มโต๊ะจีนเลย
<laughs> ที่เลี้ยงไปทั้งหมด
คือคือข้อสอบมันเยอะมากสมัยนั้นในแผ่นหนึ่งเนี่ยสี่สิบห้าข้อ
ค่ะ ค่ะ
สามชั่วโมง
ค่ะ
ทำแล้วทำอีกตื่นนอนไปแล้วยังไม่เสร็จ
อืม
นะแต่พอมันเปลี่ยนเป็นสามัญหนึ่งเนี่ยสามัญหนึ่งมันยุบเหลือสามสิบข้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเหลือแค่เก้าสิบนาทีคือชั่วโมงครึ่งมันเปลี่ยนจากข้อสอบที่ทำนาน
อืม อืม
ทำนานทำแล้วทำอยู่เนี่ยกลายเป็นแป๊บเดียวเสร็จ
เร็ว
แล้วทำไม่ทัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น concept สิ่งข้อสอบที่มันออกเนี่ยมันก็เลยจะเน้นที่ความเข้าใจ มากกว่าความถึก
ค่ะ
ถ้าลองสังเกตดูคราวนี้พอเปลี่ยนไปยุคใน
ค่ะ
A - Level เนี่ยหรือยุคที่สสวทมาออกเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าก็ถือว่าข้อดีอันหนึ่งนะหลายคนบอกเราไม่ชอบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะนะพี่น็อตแต่จริงการแปลงครั้งนี้ดีนะถ้าพี่น็อตสังเกต
อืม ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าคนด่าข้อสอบน้อยลง
จริง
ใช่ปะ
จริงและชื่นชมด้วยบางคน
ใช่ไหมจาก พี่น็อตอยู่ในแวดวง
ใช่ใช่เห็น
คือจะรู้สึกได้ว่าดราม่าของข้อสอบไม่เยอะเท่ากับสมัยก่อน
ค่ะ จริง
สมัยก่อนนี่มีแทบทุกวิชา
เออ
สมัยนี้สสวทต้องบอกว่าไม่โดนด่าเลยนะ
ค่ะ
มีแต่คนชื่นชมแล้วพี่ก็ยังชื่นชมว่าข้อสอบออกดีคือ
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้ออกถึก
อืม
แต่ก็ต้องบอกกันนะว่าก็ไม่ได้ง่าย
ค่ะเข้าใจ
เพราะว่าโดนหลอกกันเยอะมากหลายคนโดนไปทวนข้อสอบไปโดนคะแนน
ค่ะ
ได้ต่ำกว่าสามสิบเยอะมาก แล้วก็เลยไปทวนคะแนนแล้วก็เจอว่าผิดจริงแล้วผิดแบบตัวเองเพิ่งรู้ว่าโดนหลอก
อืม อ่า
ฉะนั้นต้องบอกว่าข้อสอบครับมันก็จะเน้นแนวเพราะว่าเข้าใจแล้วก็เน้นเรื่องแนวข้อสอบประยุกต์มากขึ้นแต่ไม่ได้เน้นถึก
อืม อ่ะ
ฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่เรียนโดยความจำจำสูตรอย่างเดียวแล้วกะจะทำได้เนี่ยอาจจะโดนหลอกได้ง่าย
ค่ะ
ครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่จะบอกว่าวิทยาการก็เลยจะบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนด้วยเขาเรียกไง context เนาะแต่ตัวไส้ในมันยังเหมือนเดิม
อืม โอเคทีนี้พอแก่นเหมือนเดิมแล้วพอมันประยุกต์จริงๆมันก็แอบเป็นข้อดีด้วยนะพี่แท็บในมุมว่าพอมันประยุกต์กับชีวิตประจำวันหรือเลยอะชีวิตประจำวันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ได้พูดเรื่องว่าข้อสอบง่ายนะแต่พูดว่าชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้เลขที่มันมีความ
อ่ะ วิสมาลา
ริสมาหลายอย่างเออเราใช้ตรีโกณถ้าเมื่อก่อนตรีโกณก็จะเป็นก้อนมาเลย
อ่า โอ้ยสูตรไซน์บวกไซน์ไซน์ลบไซน์
เป็นก้อนมา เออ
ซึ่งในชีวิตจริงมันมี
มันก็อ่ะสมมติมากสุดแล้วก็แขวนไฟ ทำมุมเท่าไหร่เวียงเวียงอันเนี้ยคือมันทำให้พอมันไปกับชีวิตประจำวันเราว่าเนื้อหามันดูมัน
ใช่
make sense ที่จะเอาไปใช้งานได้จริง
ใช่แต่ว่าน้องก็ต้องตีโจทย์ให้เป็นแล้วก็ต้องบอกว่าคำถามชอบถามมาเยอะมากอย่างที่พี่น็อตพูดว่าเฮ้ยโจทย์ประยุกต์เนี่ย
ใช่ อืม
มันออกหมดเลยเหรอสามสิบข้อไม่ใช่นะ โจทย์ประยุกต์จริงที่มันออกมันออกแค่ประมาณสิบ
อืม
สิบข้อ
โอเค
แต่อีกยี่สิบข้อ
ก็ยังเป็นคณิตศาสตร์
มันก็เป็นวิชาการคือพี่ชอบเรียกว่ามันมีเรียกว่าเป็นโจทย์ประยุกต์ในชีวิตประจำวันกับประยุกต์เชิงวิชาการ
เออ
อ่าฉะนั้นไอ้ประยุกต์เชิงวิชาการเนี่ยการทำข้อสอบเก่าแพทหนึ่งสามหนึ่งเนี่ย
ยังช่วยอยู่
มันจึงช่วยได้แต่ว่าแน่นอนว่าพอน้องทำแค่นั้นน่ะมันจะไม่ครอบคลุมถึงข้อสอบที่เป็นแนวประยุกต์ชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ในหนังสือสสวท
ค่ะอืมเท่านั้นเองโอเคดังนั้นหายห่วงแก่นเหมือนเดิมดังนั้นแก่นให้แม่นเรียนให้มันเข้าใจ
ครับ ใช่
ถ้าให้ดีไปเรียนกับคนนี้จบนะคะโอเคมาต่อกันเลยเรื่องนี้เลยชงแรงมากนะคะ A level มันก็จะมีคณิตหนึ่งคณิตสอง
อืม
ซึ่งน็อตเนี่ยไปกับพี่แท็บบ่อยเวลาไปเราไปออกงานด้วยกันเนาะ เอส ซี อง เอส ซี เอฟ ทุกคนไม่ต้องคิดมากไม่ได้ไป
เอส ดี เอฟ คืออะไรเดี๋ยวน้องรู้ว่า เอส ดี เอฟ คืออะไร
มีงาน Success Design Forum ของ OnDemand เป็นงานแนะแนวอันนี้ก็ถือว่าใหญ่เบิ่มเป็นงานแนะแนวใหญ่เบิ่มจัดทุกปี
อ่าเอส ดี เอฟ ของเรา ครับ จัดทุกปีเนาะ ปีนี้เราไปสี่ภาค
ก็สี่ภาคกับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบจังหวัดที่ไปเวอร์เกินเยอะเกินนะคะโอเคทีนี้เคยได้ยินมาพี่แท็บเคยบอกว่าเฮ้ยคณิตหนึ่งคณิตสองเนี่ยมันมันเตรียมไปพร้อมๆกันได้เออยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมันมันเตรียมพร้อมๆกันยังไงพี่แท็บ
อืม คืออย่างนี้จริงๆมันเตรียมพร้อมได้เพราะอะไรเพราะว่าเนื้อหาบทนะครับคณิตศาสตร์หนึ่งเนี่ยหรือคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งเนี่ยมันคือเด็กเรียกว่าเลขเลขเด็กสายวิทย์แล้วกัน
อ่า
ฉะนั้นเด็กสายวิทย์อ่ะถ้าหนังสือสวทมันจะมีสองเล่ม
ค่ะ
ในแต่ละชั้นเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรพื้นฐานกับหลักสูตรเพิ่มเติม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเด็กสายศิลป์เขาจะเรียนตัวเขาเรียกว่าหลักสูตรแค่พื้นฐานอย่างเดียว
อืม
ซึ่งเขาว่าแสดงว่าอะไรแสดงว่าไอ้ตัวคณิตศาสตร์สองอ่ะมันเป็นแค่พื้นฐานอย่างเดียว
อืม
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบก็คือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในคณิตศาสตร์หนึ่ง
อ่า
ถามว่าน้องสามารถเตรียมไปด้วยกันได้หรือไม่ก็คือถ้าน้องเตรียมคณิตศาสตร์หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
น้องก็สอบคณิตศาสตร์สองได้อยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าน้องเตรียมเยอะกว่า
มันคลุมมันคลุม
มันครบ คณิตศาสตร์หนึ่งมันครบทุกบทเลยสิบกว่าบทเนี่ยสิบสี่
อืม
สิบห้าบทว่าไปส่วนคณิตศาสตร์สองก็จะเหลือแค่ประมาณแปด เก้าบท
ค่ะ
ก็จะเป็นคิดว่าเป็น subset ของคณิตศาสตร์หนึ่ง
อ่าโอเคก็คือเตรียมได้เลยมันมีบทที่มันอยู่ภายใต้คือคือเอาง่ายๆคือถ้าไปเตรียมหนึ่งแล้วอะสองสอบได้เลย
เตรียมได้เลย อย่างอย่างมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเอ่อที่เขาได้คณิตศาสตร์สองเต็มร้อย
จ้ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยเอ่อเป็นเด็กที่พิษณุโลก
ค่ะ
จริงๆตอนนั้นความตั้งใจเขาเขาตั้งใจอยากจะเข้าหมอหรือวิศวะเขาก็เลยเตรียมไปทางด้านคณิตศาสตร์หนึ่ง
ค่ะ
แต่พอเขาพออย่างที่บอกบางทีเขาเลยค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆกลับมาเจอว่าตัวเองอยากเข้า
ความชอบมันเปลี่ยนไป
ใช่เขาเปลี่ยนอยากเข้าบัญชี
เออ
เพราะแต่บังเอิญปีนี้บัญชีไปใช้คณิตศาสตร์สอง
คณิตสอง
เขาไม่ต้องเปลี่ยนเขาก็เรียนคณิตศาสตร์หนึ่งได้แหละแต่สอบคณิตศาสตร์สองได้
แล้วเขาก็เลยได้ร้อยเต็ม
ได้เต็มร้อยเพราะว่าอะไรเพราะคณิตศาสตร์หนึ่งมันมันเยอะกว่าไงพี่น็อตแค่สองมันเป็นแค่
อ่า ค่ะ
subset อะเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมคณิตศาสตร์หนึ่งได้ได้เต็มที่อะโอกาสทำคณิตศาสตร์สองได้เยอะจะสูงมาก
ค่ะ
แต่ว่าแต่ถ้าน้องเตรียมคณิตศาสตร์สองอะแล้วน้องจะมาเปลี่ยนเตรียมคณิตศาสตร์หนึ่งเนี่ยอันเนี้ย
มันก็ต้องทำภาระงานเพิ่ม
อันเนี้ยจะจะเหนื่อยอันนี้จะเหนื่อย
เออเข้าใจอ่ะทีนี้หลายคนสงสัยเหลือเกินว่าการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยมันคือหลายคนจะว่ายากเพราะว่าหรือว่าเพราะว่าอ่านหนังสือไปแล้วเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือเต็มที่เลยเปิดโจทย์มาเขาบอกว่าเปิดโจทย์วิธีทำงาน
อืม ครับ
อ๋อเปิดไปก่อนข้อไหนทำไม่ได้ก็เปิดข้ามไปก่อนเปิดจนเจอโต๊ะ
อ่าเปิดไปเรื่อยๆเปิดจนดั้ง จนเติมแล้วก็พลิกโต๊ะ
เปิด แล้วมีโต๊ะความไม่มี คือเขาบอกว่าอ่านมาแล้วมันทำโจทย์ไม่ได้ มันทำทำข้อสอบไม่ได้
อืม อืม
คำถามก็เลยถามว่าวิธีการเรียนคณิตศาสตร์ที่แบบมันถูกต้องที่มันควรจะเป็นละกัน
โอเค
พี่แท็บจะแนะนำน้องๆยังไง
จริงๆอยากบอกน้องว่าการเรียนคณิตศาสตร์มันไม่ต่างจากสิ่งที่น้องทำอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่น้องทำเองได้ทุกวันให้ทายเรื่องอะไร
อ๋อแปรงฟัน
แปรงฟันอ่าแปรงฟันมีมีอันหนึ่งที่น้องทำเองได้ทุกวันและน้องอยากทำทุกวันด้วย
จบ อยากให้หนูพูดไหม
อ่าเฮ้ย
สวัสดี
<laughs> คืออันนึงเลยพี่น็อต
ค่ะ
น้องทุกคนชอบเล่นเกม
อ่า
คำถามเดียวเลยเวลาน้องเล่นเกมน้องเล่นยังไง
ก็เปิดถ้าถ้าหนูก่อนนะเอาแบบอาจจะไม่ถูกหรือผิดไม่รู้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเกมก็คือเปิดมาก็ดูมันว่าเล่นยังไงก่อนแล้วก็เล่นยัง
เออเล่นเกมเล่นไง อ่า เนี่ยเล่นเกมเล่นไงเวลาเล่นเกม เล่นได้ไหม อ่าแล้วทำไง
ก็ลองกดดูว่า
เออ
อ่ะมันอันนี้มัน control ไปทางซ้ายอันนี้มันไปทางขวาพอมันเริ่มชินก็จะเริ่มเข้าไปเล่นโหมดเลเวลหนึ่งก่อน
แล้วไม่ผ่านทำไงเลเวลหนึ่ง
ทิ้งซื้อใหม่
ซื้อใหม่อ่า
ไม่ใช่ก็คือก็ต้องพยายามฝึกฝึกกลับมาฝึกไอ้บทเดิมไอ้ไอ้ที่หมายถึงว่า
เออ ถ้าเล่นเลเวลเดิม
ก็เล่นเลเวลเดิมหรือว่ากลับไปถอยไปดู tutorial เขาจะมีอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า concept เหมือนกันเลยทำไมทำไมเวลาเราเล่นเกมอะเล่นไม่ผ่านเราก็จะพลิกหาด่านสองพลิกหาด่านสามไหม
ค่ะ อ่า
เราไม่เคยพลิกแล้วฉันก็ไม่เอาละ
เออ
จริงๆการเล่นเกมกับการเรียนเลขเหมือนกันเลยคือมันคือ
ค่ะ
skill
อืม
อะไรก็ตามที่เป็น skill อะสิ่งที่เราต้องเกิดขึ้นคือการทำซ้ำ
อืม
แล้วค้นหา
ค่ะ
เวลาเราเล่นเกมสอนเล่นเกมเวลาเราพลาดใช่ป่ะ
เออเออ
เราก็จะหาว่าเราพลาดจุดนั้นเพราะอะไรเช่นสมมติเรากระโดดสมัยก่อนถ้าพูดมาริโอก็โอ้โหพูดหนักใช่ป่ะกระโดดแล้วไม่ข้าม
จริง อุ้ยเดี๋ยวนี้แบบเดี๋ยวนี้มีมาริโอไอ้ที่เป็น Nintendo Switch เออ
อ่าอ่า ใช่ป่ะ กระโดดแล้วไม่ข้าม
เออเออเออ
ก็ต้องกลับมาคิดว่าเอ๊ะหรือต้องกระโดดจุดใหม่หรือจุดนั้นไม่ไม่ถึงหรือต้องไปหาที่ใหม่เพื่อกระโดดขึ้นไปแล้วสูงกว่านั้น
ทำไง อ่า เออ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  เออจริง
อ่ะเห็นป่ะแสดงว่าทุกครั้งที่เราเล่นไม่ผ่านเราก็จะกลับค้นหาว่าเราทำไม่ได้เพราะอะไร
เออเออ
แล้วกลับไปเล่นใหม่
อืม
ทำแล้วสุดท้ายก็เล่นได้
ค่ะ
จริงๆการเล่นเลขไม่ต่างกันเลย concept อย่างพี่น็อตพูดเลยพี่น็อตพูดถ้าเราทำแล้วติดใช่ไหมก็ต้องกลับมาค้นหา
อืม
ซึ่งการกลับค้นหามันทำได้หลายแบบเช่นอ่ะส่วนน้องอาจจะกลับมาค้นหาโดยการสังเกตดูตัวเอง
ค่ะ เออ
เอ๊ะเราคิดตรงไหนลืมตรงไหนกับสองดูเฉลยก็ได้นะจริงๆการดูเฉลยไม่ผิด
อืมอืมอืม อ่าอ่า
แต่ที่ผิดคือเวลาดูเฉลยอ่ะน้องชอบดูแค่คำตอบ
เออแล้วไม่ใช่ว่าเออก็ต้องดูวิธีกระบวนการกระบวนความที่เราคิดมา
น้องต้องดูกระบวนการเสร็จแล้วน้องก็ลองถอยกลับมาคิดว่าและกระบวนการไหนที่น้องลืมหรือพลาด
หรือข้ามไป
แล้วลองสังเกตดูอ๋อพอสังเกตเห็นเจอใช่ป่ะลองปิดแล้วลองทำแล้วถ้าทำแล้วเออใช่จุดนี้นี่หว่าเราก็เขียน short note แล้วก็กลับไปทำซ้ำ
ค่ะ
ทบทวน short note short note บ่อยๆเวลาเราเจอด่านนี้อีกเราก็จะไม่พลาด
เออ
แล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆ skill ก็จะกลับพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็จะเล่นด่านสองด่านสามทุกด่านมันจะเป็นมันจะเป็นพื้นฐานต่อขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหลายคนอ่ะเล่น shortcut ที่ที่เกิดขึ้นหีพี่พี่น็อต
อืม
ทำไม่ได้เสร็จเพราะจริงๆมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นน้องเด็กซิ่ว
ค่ะ
ไปดูใน ไอ จี พี่ได้ T underscore แท็บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้องก็ทักมา
ค่ะ
น้องบอกว่าพี่แท็บหนูเป็นเด็กซิ่ว
เออ
ปีนี้คะแนนหนูน่าจะได้ทันตะละ
อ่า
ปีที่แล้วอ่ะได้เภสัช
อืม ๆ
แล้วน้องตัดสินใจที่จะซิ่วเดือนพฤศจิกาเขาพูดคำเดียวเลยว่าหนูอะเปลี่ยนวิธีการเรียนนิดเดียวคือแต่ก่อนหนูเรียนกับพี่อะตอนตอนปีที่แล้วเนี่ยหนูเรียนแบบอีกวิธีหนึ่งแต่ปีนี้หนูซิ่วหนูเรียนแบบที่พี่บอก
ค่ะ อืม
คือวิธีนั้นวิธีแรกอะด้วยความที่น้องเขารู้สึกว่าเขาเรียนไม่ทัน
อืม ๆ
ก็เลยใช้วิธีว่าเรียนเสร็จแทนที่จะต้องทำโจทย์ใช่ไหมก็ดูเลย
อ๋อ
ดูพี่สอนเลย ดูเลยพอดูเสร็จอ่ะคิดว่าเข้าใจแล้วแล้วก็ไม่ทำการบ้านไม่ทำโจทย์การบ้านที่สั่งนะแล้วก็ดูต่อไปเลยดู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 อย่างเดียวไม่ใช่ทำนะดูนี่คือมองไม่ใช่ดีโอดูคือมันคือมอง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 แล้วคิดว่าทำได้
เออ ๆ ๆ
แล้วเข้าไปทำปีนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนใหม่เรียนเสร็จทุกครั้งที่เรียนกลับทำการบ้าน
อืม
เขาพูดคำหนึ่งเลยเขาบอกทำไม่ได้หรือทำได้บ้างไม่ได้บ้างเขาไม่สนใจทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอทำไม่ได้เสร็จอะพอกลับไปดูมันจะรู้แล้วว่าอ๋อพลาดจุดนี้
เออ
ลืมจุดนี้
อืม
เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาทำเขาบอกว่ามันง่ายมากเลยแล้วตอนนั้นพี่ก็เลยถามพี่ถามน้องว่าเฮ้ยพี่ขอเนี่ยพี่พี่พี่เริ่มโพสต์ใน ไอ จี ว่าพี่ขอเคล็ดลับตรงเนี้ย
อา
ให้น้องเด็กหกเจ็ดอ่ะได้ดูได้ไหมเพราะว่าบางคนไม่รู้จริงหลายคนเนี่ยพี่น็อตก็จะเห็นว่าน้องหลายคนเน้นเรียน
ค่ะ เออจริง
แล้วไม่เคยทำ
ไม่ทำ
มันก็ไม่ต่างกับเวลาเราดูน้องเล่นเกมอ่ะสมมติพี่น็อตไป
เออ ๆ ดู stream เกม
เออ
ก็ดู
ดู อ่ะดูเฮ้ยสนุกเลยเนาะ
เฮ้ย เออ
แต่ไม่เคยเล่นเองอ่ะ
เออก็ไม่ได้ๆ
เล่นไม่ได้นะ นั่นแหละคณิตศาสตร์แค่นั้นเอง
โอ้โฮ เลิศ จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าการเริ่มต้นมันไปเริ่ม คือถ้าเราดูเราเริ่มเองไม่ได้ไง พอไปถึงในห้องสอบมันก็คือเหลือแค่เรา เราไม่มี
ใช่
เราไม่ได้ลากพี่แท็บเข้าไป เราไม่ได้ เออ ถึงแม้พี่แท็บจะกลายเป็นองค์พระให้น็อตได้ มากสุดอาจจะได้เท่านั้น แต่ แต่พี่แท็บไม่สามารถมาแบบ น็อตมึงนี่เริ่มนี่ อันนี้มันไม่ได้ ก็ต้องฝึกเอง
ไม่ได้
โอเค ทีนี้ค่ะเข้าเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงคือ
ครับ อืม
ต้องบอกว่า TCASter ของเรามีการสอบจำลอง
ครับผม
ก็เพราะว่าเด็กเขาสอบปีหนึ่งมันครั้งหนึ่ง เราไม่อยากให้เขาพลาด เราก็เลยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา และคณิตศาสตร์เนี่ยได้รับบารมี ใช้คำว่าบารมีสีมหานะคะ จากทางพี่แท็บนะคะ
ครับ
ที่มาร่วมออกข้อสอบกับทางเราในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ทางคณิตศาสตร์หนึ่งและคณิตศาสตร์สองเลยทีเดียว แล้วข้อสอบของพี่แท็บเนี่ยคือน้องๆรีวิวกันมาว่าเฮ้ยแบบถ้าทำของ mock อันนี้ได้เนี่ยของ TCASter ได้เนี่ยไปสอบจริงเนี่ยก็ค่อนข้างสบายกับเขาระดับหนึ่ง แล้วก็ออกมาให้เห็นแล้วว่าคะแนนน้องที่สอบ mock ไปผ่านเราไปเนี่ยแล้วไปสอบจริงเนี่ยค่อนข้างดี
ครับ
เราขอถามหน่อย มีเคล็ดลับในการไปออกข้อสอบแม่นไหม อยู่ไปเอามาจากไหนยังไงหรือเปล่า ไปรู้จัก
คือจริงๆจริงๆไม่ได้ไม่ได้เอามาจากไหนหรอกก็คือเราเราอย่างที่บอกพี่น็อตไปอะว่า concept สำคัญคือสสวทเขาออกข้อสอบดี
อ่า
เขาออกข้อสอบดีคืออะไรเขาออกตามหนังสือ
ค่ะ
ฉะนั้นแสดงว่า scope ของหนังสือมันบอกไปอยู่แล้วว่าบทเซตเน้นอะไร
ค่ะ
ตรรกศาสตร์เน้นอะไรฉะนั้นแสดงว่าการออกข้อสอบเราจะออกให้ครอบคลุมครอบคลุมในแต่ละบท
ค่ะ
ที่วัตถุประสงค์ของแต่ละบทที่สสวทออก
อือฮึ
อันที่สองคืออย่างที่บอกว่าเวลาเราออกข้อสอบเราไม่ได้มองแค่สสวทเดียว
ค่ะ
เรามองอดีตด้วย
อืม
คือข้อสอบสมัยก่อนอ่ะมันคืออดีตมันมันมันไม่ใช่มันไร้ค่าไง
ค่ะ
มันก็มีประโยชน์มันก็มีแนวบางอย่างที่มันอาจจะดึงมาออก ถูกป่ะ
อืม
หรืออย่างล่าสุดมันอาจจะดึงมาตรงๆ อย่างปีล่าสุดเนี่ยมันมันออกมันต่างกับปีปีที่แล้วนิดเดียวเองไอ้เรื่องเวกเตอร์
ค่ะ
คือแทนที่เขาจะพูดว่า u vector u v w อยู่ระดับเดียวกันเนี่ยมันจะรู้ว่า
ค่ะ
u cross v dot w จะเท่าศูนย์
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปว่า u cross v เนี่ยตั้งฉากกับ w ก็คือ dot เท่าศูนย์คือมันเปลี่ยนคำพูดนิดเดียว
ก็ นิดหนึ่ง
ฉะนั้นแสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำข้อสอบเก่าอ่ะมันไม่ได้เสียหายฉะนั้นการออกข้อสอบอย่างที่บอกว่าอย่างที่พี่น็อตบอกว่าเอ๊ะเราทำยังไง
ค่ะ
จริง ๆ ตั้งแต่ up skill ด้วย
อืม
ต้องบอกว่าคือพี่ก็ดีไซน์แต่ up skill แต่ลากมาถึง mock เนี่ยก็คือเพื่อให้น้องได้รู้จักว่าข้อสอบมันจะออกครอบคลุมอะไรได้บ้าง
ค่ะ
แนวไหนได้บ้างที่สสวทเขาออกแนวไหนบ้างที่ข้อสอบเก่าเขาเคยออก หรือแนวใหม่ๆที่น่าสนใจอันนี้คือสิ่งที่ก็เลยจะทำให้ตีคลุมถามว่าทำไมถึงถึงมันมันค่อนข้างพอทำแล้วทำให้น้องสามารถมั่นใจทำข้อสอบได้เนี่ยพี่ว่าพี่ว่ามันไม่ใช่แค่ครอบคลุม
ค่ะ
แต่พี่ชอบคำว่า mock exam นะพี่พี่น็อตจริงๆ mock เนี่ยพี่ตอนแรกพี่ก็คิดนะ mock มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เออเออเออ
เออ mock แปลว่าอะไร
เออไม้ไว้ถูพื้นอันนั้นม็อบ
ไม้ถูกม็อบนั่นม็อบ นั่นม็อบจริงๆ mock เนี่ยมันมาจากว่าเหมือนกับว่าเออเขาเรียก
<laughs>
imitate
ใช่
stimulate คือ simulate ถูกป่ะ
ทำ เสมือนขึ้นมา
จำลองขึ้นมาถูกป่ะแต่จริงๆแล้วพี่ว่าสิ่งที่คำว่า mock อ่ะมันสำคัญ mock จริงๆอยากให้พี่น็อตเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อมันไม่เอา
ค่ะ
mock exam แล้ว
เออ
พี่อยากให้เปลี่ยนชื่อเป็น knock exam
เออ
ทำไมต้องใช้ว่า knock จริงๆว่า mock exam อ่ะมันสำคัญตรงที่ว่าเราอยากให้น้องอ่ะได้พลาดจริง
อืม
พลาดจริง
อืม
เจ็บจริง รู้จริงในวันที่ไม่ใช่วันจริง พอมันไม่ใช่วันจริงอ่ะการรู้จริงเนี่ยจะทำให้น้องอ่ะถอยกลับมารู้ว่าจะต้องแก้ยังไง
ค่ะ
เพื่อให้มันสามารถทำในวันจริงแล้วมันไม่พลาดแบบนี้ฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เรา mock exam ขึ้นมาเนี่ยพี่ว่าที่ TCASter ทำมาต้องบอกว่าพี่พี่ต้องบอกว่าจริงๆ ต้องขอบคุณน็อตนะ
ครับคุณ
ใจยังคิดนะ อันนี้ไม่รู้ถ้าทำได้มากกว่าหนึ่งครั้งสองครั้งจริง
ค่ะ
ๆ มันมันช่วยน้องได้เยอะทำไงให้ร่นเวลาพี่น็อตคือคำถามหนึ่งที่น้องชอบถามพี่อะว่า mock exam มันลงแล้วคุ้มไหม
อืม
พี่ก็ถามว่ามันคุ้มไหมพี่ไม่รู้หรอก เพราะว่าคำตอบอยู่ในคำถามคำถามน้องน้องถามว่าคุ้มไหมพี่ถามว่าคุ้มกับอะไร คุ้มกับเวลาที่น้องจะต้องซิ่วอีกหนึ่งปีไหมถ้าน้องได้ทำแล้วน้องรู้ก่อนแค่หนึ่งเดือน น้องแก้ทัน แต่ถ้าน้องไม่ทำน้องไม่รู้น้องต้องแก้อีกหนึ่งปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ในคำถามในคำตอบคำตอบในคำถามอยู่แล้ว ว่ามันคุ้มไหม
อืม
ถ้าน้องคิดว่ามันคุ้มกับเวลาที่น้องจะเสียไปอีกหนึ่งปี แล้วเปลี่ยนเป็นเวลาในอีกหนึ่งหรือสองเดือน แล้วน้องแก้ได้ทันพี่ว่ามันคุ้ม อันนี้อันนี้ถ้าถามพี่นะ แต่ว่าสุดท้ายถ้าน้องไม่ไม่สามารถทำได้ สิ่งที่พี่อยากฝากน้องคือ น้องก็ต้องฝึกจำลอง mock ทำ mock เอง
ให้ได้เออ
เออแต่ว่าสิ่งที่ถามว่าอ้าวแล้วนี่มันต่างที่พี่น็อตทำมันต่างไงคือสิ่งที่น็อตทำเนี่ยมันการรวบรวมน้องอ่ะเป็นหลักหลายพันหลายหมื่นคนอ่ะ
อืม
มันก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์ไทว่าน้องอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่
คือมันจะไม่ได้รู้แค่ว่าน้องทำได้ไม่ได้ แต่น้องจะรู้ว่าน้องเทียบกับกลุ่มแล้วอ่ะน้องอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อันนี้มันคือมันก็เลยจะมีข้อมูลมี Data ลึกไปถึงว่ามันจะมีข้อมูลจากทางวิชาการใช่ไหมว่าบทไหนน้องติด
บทไหนที่คุณอ่อน
เออบทไหนน้องอ่อนบทไหนน้องแข็งบทไหนน้องต้องแก้แก้จุดไหนยังไง ซึ่งอันนี้มันก็เลยจะกลายเป็นสิ่งที่พี่ว่ามันน่าจะช่วยน้องได้เยอะ
ค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยก็ยังไงยินดีมากๆที่พี่แท็บยังออกข้อสอบให้กับหนูอยู่นะคะ
ครับยังมีชีวิตอยู่
โอเค นะคะโอเคสำหรับการเจาะลึกในเชิงคณิตศาสตร์ก็ประมาณนี้สุดท้ายอยากฝากเด็กเพราะน้องๆหลายคนน่าจะแบบ กำลังอาจจะท้อใจบ้างตอนเรียนเลขตอนเนี้ยยังไงสุดท้ายนี้อยากให้พี่แท็บฝากถึงน้องๆในเชิงอาจจะเป็นการให้กำลังใจหรือแง่คิดบางอย่างเกี่ยวกับคนที่แบบกำลังจะ เตรียมตัวคณิตศาสตร์
อ๋อโอเคก็จริงๆแล้วพี่คิดว่าน้องหลายคนเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จทุกคน
ค่ะ
อยากที่จะเปลี่ยนตัวเองเนาะเปลี่ยนตัวเองไปสู่คนใหม่พี่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดอะการที่ทำให้น้องเปลี่ยนไปได้อะมันมีแค่อย่างเดียว คือน้องต้องทำไงให้ไม่มีน้องในวันนี้แต่มีน้องในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
คำว่ามีไม่มีน้องในวันนี้หรือไม่มีน้องในอดีต แต่มีน้องในวันพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าที่ดีกว่ามันมีแค่อย่างเดียวเอง คือน้องเริ่มลงมือทำหรือยังแล้วหลายคนชอบบอกว่าพี่บางคนคิดเยอะนะพี่น็อต
ค่ะ
ทำแล้วมันจะได้เหรอนี่แหละไม่ได้เหมือนพี่น็อตไปทำ TCASter
ค่ะ
ครั้งแรกมาทำอ่ะจะได้เหรอ พี่น็อตไม่เคยถามนะ
ไม่เคย
วันแรกเนี่ยจากศูนย์คน
เออ
ตอนนี้คนเข้ามาใน
โอ้โหสามสิบอ๋อคนคนคนทำงานก็สามสิบสี่สิบแล้วก็แอปก็คือสองแสนสามแสนตอนนี้ล้านหนึ่งแล้ว
แอป ในแอป ถูกป่ะ ถามว่า คือคือพี่ว่าสำคัญที่สุดเวลาเราทำให้สำเร็จอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะทำได้เหรอ มันคืออยู่ว่าทำหรือยัง
ค่ะ
แล้วทำให้จบทำให้จบทำให้สุด
ไปให้ถึง
ฉะนั้น ท่านถ้าพี่ถามพี่พี่ว่าการที่น้องจะเปลี่ยนจากวันนี้หรือเมื่อวานเป็นวันอนาคตในวันพรุ่งนี้เนี่ยอย่างเดียวน้องต้องกล้าเปลี่ยน
ค่ะ
น้องต้องกล้าเปลี่ยนอย่างแรกเลยคือน้องออกจากจุดที่น้องเป็น comfort zone ที่น้องคิดว่าเราทำไม่ได้หรอกไอ้ทำไม่ได้คือเมื่อวาน
ค่ะ
แต่ทำได้หรือเปล่ามันคือวันนี้กับพรุ่งนี้นะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจนะครับให้น้องทุกคนกล้าที่จะลุกออกมาและทำมันเข้าไปแล้วพี่เชื่อครับว่าสุดท้ายน้องสามารถทำได้
โอเคสุดยอดเลยค่ะและนี่ก็คือพี่แท็บ A Level OnDemand นะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณพี่แท็บมากๆที่มาร่วมรายการกับเรานะคะกับได้แนวคิดเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เยอะมากนี่ถามเองยังอยากจะไปทำโจทย์เลขแล้วจบจบตรงนี้จะไปทำโจทย์เลขแล้วนะคะก็ยังไงก็ฝากเราทุกคนนะคะก็ฝากติดตามเนาะถ้าติดตามพี่แท็บเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเอ่อช่องทางติดตามให้นะครับทาง
ครับ
description ใต้คลิปให้กดลิงก์ไปหาพี่แท็บได้เลยนะครับแล้วก็ติดตาม TCASter ด้วยไปบอกลูกบอกหลานเพราะว่าเป็นเพจแนะแนวที่ค่อนข้างดีเนาะพี่แท็บใช่ไหม
โหจริงๆต้องบอกว่าเห็นพี่น็อตทีมงานทำงานแล้วต้องบอกว่าปลื้มใจแทนน้องนะคือพี่น็อตติดตามข่าวทุกอันเลย
เลิศ ค่ะ
ติดตามข่าวถึงพยากรณ์ถึงขั้นว่าจะสอบเมื่อไหร่จะ
เสือกเป็นคนขี้เสือก
อะไรนะ <laughs> ใช่เป็นคนสอดรู้เอ้ยไม่ใช่เป็นคนอยาก
ว้าย ว้ายแรงนะ
อยากจะทำพี่ว่าคือพี่น็อตได้อยากจะทำข้อมูลอะไรให้น้อง
ใช่
แล้วช่วยน้องให้มากที่สุดแหละ
ถูกต้องค่ะโอเคค่ะก็อย่าลืมฝากติดตามพี่น็อต TCASter ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียกด Subscribe YouTube ไว้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งจะได้รู้คลิปดีๆเร็วกว่าใครก่อนเขาก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะก็คงต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย